ใครจะคิดว่ามะรุมหลังจากที่กินเข้าไปแล้วจะดีต่อสุขภาพมากถึงขนาดนี้ หลายคนคิดไม่ถึงครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY มะรุมที่หลายคนรู้จักกันดีในฐานะพืชผักพื้นบ้าน แต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าถ้าพูดถึงสมุนไพรไทยแล้วมะรุมจัดว่าเป็นตัวท็อปในวงการเหมือนกันครับ เพราะนอกจากจะนำมะรุมมาทำเป็นเมนูต่างๆ เช่นแกงส้มมะรุม เราก็ยังเห็นมะรุมในรูปแบบของยาสมุนไพร หรือว่าชาสมุนไพรที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน มะรุมเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในแถบเชิงเขาหิมาลัย เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางที่ปลูกไว้บริเวณบ้าน คนไทยโบราณมีความนิยมปลูกต้นมะรุมกันมากครับ ในเรื่องนี้เภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพร แห่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลครับ ที่ใช้แนวการรักษาโดยแพทย์แผนไทยเป็นหลัก กล่าวถึงคุณสมบัติของมะรุมเอาไว้ว่า มะรุมเป็นผักที่มีสารอาหารเกือบครบ มีวิตามินเอสูง มีโปรตีนสูง ซึ่งเป็นอาหารที่เหมาะมากๆ กับเยาวชนที่ขาดอาหารในพื้นที่กันดาร โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบ ปี เช่นเยาวชนในประเทศเอธิโอเปีย รวมไปถึงพื้นที่ที่เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารอื่นๆ ประโยชน์ทางด้านสมุนไพร ความงาม และยารักษาโรค ยอดอ่อนของมะรุม รวมถึงใบสด นำมาตากแห้งใช้ชงเป็นชาดื่มครับ เมล็ดนำมาสกัดน้ำมันสำหรับใช้เป็นยารักษาทาภายนอก เช่น แก้อาการฟกช้ำ รวมไปถึงเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางหลายชนิด สารสกัดจากใบดอกและเมล็ด นำมาใช้เป็นยา หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระครับ ใช้ในรูปแบบของการรับประทาน และใช้ในรูปแบบของเครื่องสำอาง สำหรับทาผิวทาภายนอก เช่น ครีมช่วยลดริ้วรอย และครีมบำรุงผิวเป็นต้น ยอดอ่อนและใบสดของมะรุมถือได้ว่าเป็นผักพื้นบ้านที่มีความนิยมในระดับต้นๆ เพราะให้รสชาติมันอร่อย ใช้ประกอบอาหารได้หลากหลาย ปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบของการปลูกมะรุมเพื่อเป็นการค้าในหลายๆพื้นที่ ใครที่เคยมองข้ามประโยชน์ดีๆจากมะรุมก็อย่าลืมหามารับประทานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่ามะรุมจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก แต่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือรับประทานมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดโทษ แล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพของเราได้ และเพื่อนๆชอบรับประทานมะรุมบ้างหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับ